แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้พสกนิกรชาวไทยได้นำหลักในการดำรงชีวิต บนพื้นฐานของทางสายกลาง คือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันบนเงื่อนไขความรู้ และคุณธรรม อันจะทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่เดือดร้อน และเติบโตอย่างมั่นคงในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างเท่าทัน โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 66 หมู่ที่ 6 บ้านขาม ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ บนเนื้อที่ 42 ไร่ 10 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 496 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 30 คน มีหมู่บ้านในเขตบริการ 5 หมู่บ้าน ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการนิธิศักดิ์วันทอง การดำเนินงานนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา นโยบายการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดทำเป็นนโยบายของโรงเรียน โดยกำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ดังที่ว่า โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง เป็นองค์กรที่จัดสภาพแวดล้อมดี จัดกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนอย่างมีคุณภาพ มีคุณลักษณะใฝ่เรียน ใฝ่รู้ อนุรักษ์สืบสานความเป็นไทย มีประชาธิปไตย รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์ มีวินัย รู้ทันเทคโนโลยี ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม รอบรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากวิสัยทัศน์ได้กำหนดพันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ และการดำเนินงานกลยุทธ์ กำหนดกิจกรรมโครงการ โดยจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีการกำกับ ติดตาม การดำเนินงาน สรุปผลการดำเนินงาน ชี้แจงให้คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานรับทราบ ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคร่วมกันหาแนวทางแก้ไข นำข้อมูลที่ได้สรุปไปพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง วิชาการ โรงเรียนดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกระดับชั้น และทุกสาระวิชา มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติงานจริง ได้แก่ การเลี้ยงปลาดุก การปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกมะนาว การปลูกแก้วมังกร การปลูกกล้วยน้ำว้า ในส่วนงานอาชีพ กิจกรรมที่กำลังดำเนินการในปีการศึกษา 2559 คือ การเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อพัฒนาสู่หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ กิจกรรมที่บูรณาการให้มีรายได้ระหว่างเรียน ได้แก่ การทำไข่เค็ม การทำขนมดอกจอก การทำกล้วยเบรกแตก และการแยกขยะ ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะในการทำงาน นำความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติเชื่อมโยงสู่ทักษะการเรียนรู้ การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน การวิเคราะห์ รู้จักการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา ทักษะการใช้กระบวนการกลุ่ม ส่งเสริมการกล้าแสดงออก การแสดงความคิดเห็น การยอมรับซึ่งกันและกัน เคารพในการตัดสินใจ ซึ่งเป็นกรอบแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านเงื่อนไข การตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียง ซึ่งต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน จากการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนได้มีทักษะอาชีพ และส่งผลผลิตให้โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านงบประมาณ โรงเรียนดำเนินการโดยแต่งตั้งคณะกรรมการจัดสรรงบประมาณตามกรอบรายจ่ายของโรงเรียน และงบดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี นำเสนออนุมัติแผนต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คำนึงถึงการจัดกิจกรรมที่ใช้ประโยชน์ของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และผลที่จะเกิดจากการบริหารงบประมาณ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน นอกจากนี้มีการระดมทรัพยากรจากชุมชน เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้งานอาชีพให้กับผู้เรียน ผลจากการบริหารงบประมาณที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ พร้อมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะงานอาชีพปฏิบัติจริง การบริหารทั่วไป โรงเรียนใช้อาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน มีการบำรุงรักษา ปรับปรุงอาคาร สิ่งปลูกสร้าง อุปกรณ์ส่วนประกอบให้อยู่ในสภาพที่มีความพร้อม ที่ใช้งานและมีความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสะอาด ร่มรื่น เป็นระเบียบ เอื้อต่อการจัดการเรียนและผู้รับบริการ นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ และเกิดทักษะในการทำงาน จากการใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้กำหนดหน่วยการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดกิจกรรมการเรียนการสอน ใช้สื่อประกอบการสอน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงได้แก่ ปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงหมู เพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อให้เกิดทักษะพื้นฐานงานอาชีพสำหรับนักเรียน ฝึกการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้สมดุล การประหยัดอดออม เป็นการปลูกฝัง การดำเนินชีวิตที่สมดุลมั่นคง ยั่งยืน อันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผล 1. ให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ศึกษาต่อในสาขาวิชาชีพ มากกว่าสายสามัญในระดับที่สูงขึ้นไป 2. นักเรียนเข้าใจในกระบวนการดำรงชีวิต และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดชั่วโมงแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียนตามหลัก SDQ จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม ประชุมผู้ปกครองนักเรียนทุกชั้นเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง จัดการสอนซ่อมเสริมเพื่อพัฒนานักเรียน มีการนิเทศติดตามและประเมินผล เพื่อพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างสำนึกจิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา กิจกรรมลูกเสือเพื่อฝึกให้นักเรียนมีสติ ความอดทน น้ำใจ เสียสละ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ทุกกิจกรรมเพื่อสร้างแรงจูงใจและเจตคติเพื่อใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ที่รู้จักพึ่งพาตนเองในการดำรงชีวิตประจำวัน ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรศึกษาดูงานพัฒนาอาชีพ แบบพึ่งพาตนเองในชุมชน ที่บ้านคีรีวงศ์ อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และกระบวนการดำเนินงาน ตระหนักในคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาดูงานกิจกรรมชุมชน เพื่อสร้างรายได้ในชุมชน การเพาะเห็ดนางฟ้าในพื้นที่เขตบริการของโรงเรียน มีบุคลากรต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ นางวิราวัลย์ จันทเมนชัย
การจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้แก่ 1. ทำนาข้าว 60 ไร่ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยว ปลูกพืชใช้น้ำน้อย เช่นถั่วเขียว ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ทำสวนยูคาลิปตัสจำนวน 30 ไร่ ทำไร่มันสำปะหลัง 60 ไร่ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเอง เลี้ยงปลาดุก ปลาสวาย ปลานิลในบ่อดิน เลี้ยงสุกรขุนจำนวน 14 ตัว เลี้ยงหมูหลุมจำนวน 10 ตัว เลี้ยงเป็ดไข่จำนวน 35 ตัว ไว้รับประทานไข่ จำหน่ายไข่สด และแปรรูปเป็นไข่เค็มจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ เลี้ยงเป็ดเทศจำนวน 300 ตัว ไว้รับประทานเนื้อและจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ เลี้ยงห่าน เลี้ยงไก่ไว้รับประทานเนื้อและจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ
ดิฉัน เด็กหญิงจันทิมา พันศรี กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง เป็นนักเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ดิฉันปฏิบัติตนจิตอาสาและช่วยบิดามารดาในด้านเกษตรกรรม เช่น ดำนา เกี่ยวข้าว เก็บผลผลิตมันสำปะหลัง ตัดอ้อย ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงตัวเองได้บนพื้นฐานของความประหยัด ขจัดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ ด้วยการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่
ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จจากการดำเนินงานจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ 1. ได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์เด็กปฐมวัยแบบเครือข่าย อำเภอหนองหงส์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 2. ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2556 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านขามเสม็ดบำรุง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และส่งผลงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อประเมินคงสภาพในปีการศึกษา 2558 3. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการประกวด โครงงานอาชีพในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อปีการศึกษา 2556 และปีการศึกษา 2557 4. ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Best Practice งานอาชีพระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 3 ปีการศึกษา 2558 5. ได้รับรางวัลสุดยอดโรงเรียนต้นแบบกิจกรรม โครงการอาหารกลางวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 3 ปีการศึกษา 2558 6. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง กิจกรรมประติมากรรมนูนต่ำ ช่วงชั้นที่ 1 ระดับประเทศในศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 63 ปีการศึกษา 2558
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา